สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพูดไป
ใกล้ ใกล้เสร็จกันแล้ว
อืม
ป้าเขามา
อ๋อป้าเข้ามาอ๋อจ้าใกล้เสร็จแล้วก้าป้า
ใกล้เสร็จกันแล้วย่านี่มือจะไม่ได้ใส่นี่
เหลือแค่ลวกเส้นอย่างเดียวนอกนั้นเสร็จหมดแล้ว
มัดมือจะไม่ได้ใส่ถุงมือ บัดนี้เอาถุง ปุ้มออกเอาถุงไว้ใส่น้ำซุป
อืม โอ้ยตกใจ นี่ค่ะ
เดี๋ยว
น้ำซุปแบบนี้
น้ำซุปคือ
ซ้อน
ทอดดีกว่า
น้ำซุป
ใส่ก็จะออก
อ๋อเราลืมยกไอ้นี่ที่นี่มา
ปรุงหัวยางห้อง
พี่นวัดบอกรอ6 โมง 6 โมงก็ไปเลย
เดี๋ยวเด้ออย่าพาเด้อ เอาไม่มีท่านี้บ่ถุงอันนี้เฮา
หลายอยู่นะ ลายเยอะเป็นแพ็คนะ
ไว้
อันนี้เอาเสื้อน้ำเสื้อนี้บอกกระปุก
ย่า ย่าทำอะไรเปล่า
เออ
นะ ล้างอันนั้นแหละล้างถั่วงอกนะ
ยาว ไป
อ่ะย่า
ล้างถั่วงอก
เอาไปเป็นแพ็คเลยนะ
บ่มันสิเบิด
นะเอา เดี๋ยว
จับ
แล้วก็
นะจับนะ
โอเคเออ ย่าไปนู่นเลยย่าไปนู่นเลยค่ะหนูเปิดน้ำทิ้งไว้ โอเค หม้อ
เอาซ้อนอีกไหมซ้อนอีกก็ได้นะ
เออมาปุ๊มาที่ว่าอย่างนั้นแหละ เพราะถุงเรามีเยอะ เออมันลึบเนาะ
ถั่วงอกก็ล้างเสร็จหมดเลย
แม่
โลกไม่ได้โลก
ไม่ได้ลวกไม่ได้เอา น้ำสะอาดเอา
เรียบร้อย
ต้องรอให้แน่น
เดี๋ยว ขอโทษนะ
ขึ้น
เอาไปกี่ตัว เอาโต๊ะไปกี่ตัว
น้ำโตบอกพ่อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ตั้งแนว อันนั้นโต๊ะของเขายาวหนึ่งของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่เอาไปสักสี่ตัวพอ
ไม่พอก็ตั้งไว้ในรถกัน
เอาไปห้าเนาะ
อีกนิดนึงนะก็ได้
ฮะ
อีกนิดนึงนะ นี่
ไม่ถึงลวกก๋วยเตี๋ยวก็จะตั้งตรงนี้
ก็ยืมดึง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 อยู่นะ
จะเอาแค่นี้ หรือไปนะเอาไปลวกให้
อนุโมทนาบุญสาวๆเก่งกันทุกคนเลยค่ะ
นี่ไปบ้านเอาอันนี้เอาเส้นในตู้นะ
คือแต่ละคนนี้ประสบการณ์โชคโชนนะ FC พี่ผัดไทย
เอาเส้นในตู้
ประสบการณ์โชคโชนนี่หมายถึงว่าเคยลุยโรงทานมาแล้ว นะคะมันก็เลยเป็นการแบบ เขาเรียกว่าชินเนาะนะคะคืออะไรที่เราทำซ้ำๆเดิมๆมันก็จะเป็นการชิน นะก็คือเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ในการแจกโรงทานมานะคะ จ้ะ ก็คือที่เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นที่หนองแสงวัดที่หนองแสงเนาะที่อุดร วัดอะไรที่เราไปทางนู้นนะคะ บ้านเอชชิด นะคะอันนั้นเยอะมากเลยมีทั้งกาแฟโอ้โหนะ คุณพัฒนรินทร์สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะมีแผนกจับเส้นจับผัก
น้ำเดือด
จับเส้นจับผักแล้วก็ จับหมูจับลูกชิ้นตักน้ำนะคะอยู่ด้านหน้านะสองคน
อันนี้ก็แม่นเหรอวะ
ไปหมดเลย
เออเอาตัวนั้น แล้วก็เอาอันนี้ มาเอาตัวนี้
นี่ก็เรียบร้อย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะจ้ะ
มันจะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ FC ท่านผู้ชม คุณณัฐวรรณขอบคุณมากค่ะ
โอ้ดูเส้นดูเส้น
ขอบคุณ FC ทุกคน
คนละไม้คนละมือ
โอ้เส้นสวยมากเลย
เหนียวนุ่
โอ้โห
เส้น
ม
เหนียวพันยันไส้
เส้นสวยมาก นะ
เออโอ้โห
นะ
ตื่นกันแต่เช้า เด็กๆหลานๆสาธุ
อืม
เป็นไง
ค่ะ
เอา
เหนียว
ขอบคุณค่
แผนกจับเส้นนะ
นุ่มหนึบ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 
ะ
SN จะไม่ใส่เส้นเยอะนะเพราะว่าเขากินเหลือ
เลย สุดยอด
แซ่บใช่ไหม
<laughs> เขาเรียกว่าใส่แต่พอกิน
แบ่งเป็นสองหม้อก็ได้นะ
ใส่แต่พอกินนะ
ฮะ
มันจะทับกันแน่นไหม
จ้ะ ทำให้อิ่มเขาก็
ไม่เป็นไร
เนาะ
เวรใครอยู่เลยอ๋อวันนี้เขาไปแจกโรงทานหมดจ้ะ
เอา มันจะละ ยกกันสองคน
จ้ะไม่เป็นไร
มัน
เอาอีก
ก็
ก็หมดแค่
สามถุง
ยังไม่ต้องเปิดยังไม่
นั้นไม่ใช่เหรอ
แค่นี้
ต้องเปิดนะคะ
เออแค่นี้ไม่ต้อง
จ้ะคือปิดไว้ จ้ะอะไรก็ปิดไว้ไปทำโรงทานกัน
ลวกอย่างนี้มันก็นิ่มแล้วก็ได้
จ้ะ ประตูประตูอะไรก็อย่าเพิ่งเปิดจ้ะเดี๋ยวกลับมาค่อยเปิด
เอาไว้ที่ถุงแม่ไว้
เอาไว้ถุงเดียว
ค่อยปาดเลย
เออตอน
น่ารักทุกคน
ก็ลวกหมด
ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ พอดีลวกผักมามันร้อนก็เลยมานั่งตรงพัดลมเด้ออาจจะได้ยินเสียงพัดลมเข้าเครื่องนิดนึง
ก็แทนถุง
นะมันร้อน <laughs>
ถั่วงอกถั่วงอกคุยกันไปก่อนนะคะโอ้โห
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่เนาะ กี่ปีแล้วเนี่ยโอ้ลืมแล้วเราทำกี่ปีแล้ว
มา FC มาร่วมอนุโมทนา
นะคะ
นี่ไอ
บุญด้วยกัน
หม้อ
กับ FC ทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็พวกเรา หม้อ
เดี๋ยวเราจะรีบลงคลิปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวไปถึงวัดมันลงไม่ได้ สัญญาณที่นั่นจะอ่อนนิดนึง
เอาคลิปที่ไหนลงเนาะ
หม้อหม้อหม้อ
ไลฟ์สดหรือลงคลิปลงเหรอ
เราทำไปพร้อมกันไงทั้งสอง
ดูสดแล้วก็ดูแห้งเลย FC เด้อ
ผมก็ว่าจะไปหาซื้อไม้อยู่ก็ได้สองอัน
ไม่แบบนี้เหรอ
ไม้แบบนี้แหละ
โอ้ย
เอานึกว่าจะซื้อมาแล้ว
ร้านนี้ยังมีเลยเวลา
ยังไม่ได้ซื้อเลยฮะ
โอ้
เคยเจออยู่ที่ไหนเนี่ย
แล้ว
ตลาดนัดอ่ะ
ทำไมไม่ซื้อมาให้ค่อยบ้างอ่ะ
ไม่หยัง
โอ้ตลาดนัดค่อยเห็นมันวางขาย
อะไร
ตลาดนัดตรงไหน
นี่เขาอยากได้แบบเหมือนพี่ปุ๊ไงเหมือนของพี่ไงเพราะว่าแกน่ะถ่าย
ตลาดเมื่อคืนนี้ตลาดนัดไอ้นี่อะไรตลาดนัด
บ่
ไม่มีคลิป
โอ้
แกก็ถ่ายแต่ไลฟ์สดไงเพราะว่ามันไม่มี
มันมีจุดขาตั้งกล้องแล้วก็มี
อ๋อเดี๋ยวเขาจะไปหาซื้อแต่ถ้ามันอยู่แถวบ้านม่วงนี่นะ
บางที
ใช่ใช่ใส่เส้นน้อยอร่อย
มันเจอเนี่ย
อืม
ค่ะใช่ค่ะพี่ประภัย3 ปีอ๋อ3 ปีเนาะนะคะนะแม่จุไดสวัสดีจ้าแม่นะคะจ้าขอบคุณแม่มากเลยนะคะจ้า
ถั่วงอกก็น่ากินน่ากินนะปุ๊
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอยู่ต่างประเทศดูแลสุขภาพด้วยด้วยแม่เด้อ
บาง มันบอกมันของนอกเลย
จ้า คุณแม่ก็สุขภาพไม่ดี นะก็มี
ตายนี่ไม่ใช่ตายนั่นนะไม่ได้
หลาย
ไม่ใช่
หลายอะไรนะหลาย อยู่ในร่างกายเนาะ
มันเลยเด้งดึงเด้งดึงบ่
นะคะ
ไม่ใช่ตายนั่น
เออมันดูเหมือนไม่ดี
ที่ตาย
อืมเหมือนช่วงนั้นถ้ามันสุกเกินก็จะแข็งมันก็จะเละนะ เออ
อันนี้ก็คือ
โย่คือฟ้าห้องดึมๆแท้
เรียบร้อยแล้วนะคะจ้ะเพราะว่า
บ่เป็นหยัง
โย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 
มากับป้าที่บ้านตั้งแต่ตี 3นะอีกที ก็เตรียมยกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยเหลือแค่ลวกเส้นนะเป็นลวกเส้นเสร็จเพราะทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
เห็นไหมนะไม่ได้เพื่อนมาถึงแล้วยัง
เหลือแค่ยกขึ้นรถนะคะจ้ะ
ไม่รู้จัก
อืม
โอ้ยฝนมืด
มันมืดฝนมันไม่ได้มืดอะไรมันมืดฝน
<laughs> มืดฝนบ่รอ มันตี 5แล้วค่ะวานี้
แต่กลั
อืม
วจะฝนนี่แหละ
ใหญ่บอกว่าจะมา
แต่วันนี้จะใส่บูทไปนะเพราะว่ามันฝนตก
ถึงยังเนาะ
จะใส่บูทไปฮะเพราะจะใส่อย่างเงี้ย รองเท้าแฉะแน่นอนเลย
เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อย
แล้วก็จะใส่บูทไป
เดี๋ยวรอสว่างก่อนนะ
รอสว่างเนาะเดี๋ยวจะพาย่าไปเอาโต๊ะตรงออฟฟิศ
ฟ้าเฟอ ฟ้าเอาไหมหรือไม่เอาหรอก
เพราะว่า
หรือจะเอาไม่เอาหรอกไม่เอา
จะได้ช่วยกัน้พึบพับพึบพับนะโต๊ะไม่หนักค่ะโต๊ะสีน้ำเงินเบาๆ
โอ นี่เรียบร้อยนะคะ
จ้ะ ยาที่แกแข็งแรงนะทุกคนแกแข็งแรง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้ย่านั่งรถไม่เมาแล้วนะ เพราะย่านั่ง
เมา
ย่า
จนชินแล้ว
ได้ยินเสียงป้า
เมื่อคืนนี้ก็จนว่า
เอาเมาบอก
เออโหว่าเปิดเพลงจะได้กินยาไปตั้งสองอำเภอ
เอา
หนูได้ยินเสียงป้า
ไปตั้งสองจังหวัด
หนูได้ยินเสียงป้า
เออ ไปทั้งสองจังหวัด
ไปทั้งสองจังหวัด
เอากระ
ไม่เมา
นะ
ต้าบ่เอาเพอ
เออ
มาน้ำหมา
ขอเบาน้ำหมา
เมื่อวานนี้ก็ไปทั้งสองจังหวัดเมาเลยจนได้กินยา
คุณสมควรคุณปัไทย
พารานอน
ขอบคุณแอดมินพี่ปัไทยนะฮะจากพี่หมวยอยู่ไหนเนาะพี่หมวยนี่
ไม่เมาไม่ได้แล้ว มันเหวี่ยงเนาะ
มันนั่งไปมันก็เมาแล้วมัน
พี่หมวยกระโดดไปช่องไหนบ้างนี่พี่หมวยนี่
มันเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาดิ
พี่หมวยกระโดดทุกช่องเลยนะพี่หมวยน่ารักมาก FC กระโดดทุกช่องเด้อ
จากสกลนครไปนครพนม
จ้า
อืม
จากนครพนมไปมุกดา
เป็นกำลังใจให้ทุกช่อง จ้ะ
จะไม่ให้เมาได้ยังไง
ใจเย็นมาเลย
โดดไปกระโดด
กลับมา
ไปสอง
มา
สกลนครอีกบัดนี้
จังหวัดเลยบ่ไปสองจังหวัดเลยบ่ไปทั้ง
อ่ะโอเคค่ะ
เอามือบ้าน
นคร
ของไอแดนก็1
เฮาเด้
ชั่วโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อน
เมื่อแต่พีก็ไปนครพนมยังเอ็ดแล้วแล้วก็มือบ้านเฮา
นะเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่เนาะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะเดี๋ยวขึ้นใหม่นะ
เมื่อบ้านเฮาเราพักผ่อนไม่ได้หึง
สวัสดีค่ะเดี๋ยวมาใหม่นะคะแอดมิน
ไปถ่ายมาน้อยมา
มาแล้วจ้าเด้อแอนสวัสดีค่ะ 1 ชั่วโมงครึ่งแล้วขอลงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นใหม่จ้ะ
ลงมาเพื่อเดี๋ยวขี่รถมาสกลนครอีก ลูกมาส่งสกลนคร ลายไฟลาย เขาขังมันคือป้าเอาเฮาไว้ไหนก็ คืนนี้ก่อนมันออก
โอ้ต้องเอามงเอาหม้อไปอีกเปล่าวะ
เอามาอีก
ต้องล้างเลย
เอาหม้อมาสำรอง
ต้องล้าง
แบบว่าเราไม่ต้องไปวิ่งหาทางนู้น เขาเรียกว่าไปสำรองดีกว่าค่ะ
เออเฮาไม่ไปแล้ว
ไปวิ่งหาได้ไง
หม้อใหญ่เลยเนาะ
ไปหาที่ไหน
พี่น้องเอ้ย
ใช่
โอ้ย FC จ๋าเดี๋ยวป้าที่บ้านขอลงไว้ก่อนนะคะ
ดู
ขอบคุณนะคะคุณสมควรขอบคุณนะคะคุณโชติการขอบคุณนะคะคุณอ้อมสวัสดีค่ะ
สองอันนั้นเฮา
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ บุรณะสมภพนะ
เสร็จเรียบร้อยเตรียมขึ้นรถ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ขอบคุณแอดมินด้วยนะคะ
กดไลค์เป็นกำลังใจอยู่ด้วยกัน 5 นาทีขึ้นนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณณัฐวรรณสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ